สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาหรือเรอแนซองส์ ยุคเรอเนซองส์เป็นช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ยุโรป ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสมัยกลางสู่สมัยใหม่ และครอบคลุมศตวรรษที่ 15 และ 16 มีการแสดงลักษณะด้วยความพยายามที่จะฟื้นฟูและก้าวข้ามแนวคิดและความสำเร็จของสมัยคลาสสิก ได้เกิดขึ้นภายหลังจากมีวิกฤตจากสมัยกลางปลายและมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครั้งใหญ่ นอกเหนือจากช่วงเวลาตามมาตรฐาน ผู้เสนอของเรอเนซองส์ระยะยาว ซึ่งอาจจะเริ่มต้นในศตวรรษที่ 14 และสิ้นสุดลงในศตวรรษที่ 17 มุมมองดั้งเดิมได้มุ่งเน้นไปที่ลักษณะด้านสมัยใหม่ช่วงต้นของเรอแนซองส์และให้เหตุผลว่าเป็นการทำลายจากอดีต แต่นักประวัติศาสตร์หลายคนในปัจจุบันได้มุ่งเน้นไปที่ลักษณะด้านสมัยกลาง และได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นส่วนขยายเพิ่มเติมของสมัยกลาง อย่างไรก็ตาม จุดเริ่มต้นของช่วงเวลาสมัยเรอเนซองส์ช่วงต้นศตวรรษที่ 15 และอิตาลีในยุคก่อนสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ตั้งแต่ราวปี ค.ศ. 1250 หรือ ค.ศ. 1300 มีการทับซ้อนกันอย่างมากกับสมัยกลางปลาย เป็นไปตามของช่วงเวลาปี ค.ศ. 1250 ถึง 1500 และสมัยกลางเองก็เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ดังเช่นสมัยปัจจุบัน และในช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านระหว่างทั้งสองยุค เรอเนซองส์มีความคลึงกันอย่างใกล้ชิดทั้งสองยุค โดยเฉพาะสมัยปลายและช่วงเวลาย่อยของสมัยต้นในแต่ละช่วง ยุคเรอเนซองส์ได้เริ่มต้นในสาธารณรัฐฟลอเรนซ์ หนึ่งในรัฐของอิตาลี มีการเสนอทฤษฎีต่างๆ เพื่ออธิบายถึงต้นกำเนิดและคุณลักษณะต่างๆ โดยมุ่งเน้นปัจจัยต่างๆ รวมทั้งลักษณะโดยเฉพาะทางสังคมและพลเมืองของฟลอเรนซ์ในช่วงสมัยนั้น มิเกลันเจโล หรือที่มักรู้จักกันในชื่อไมเคิลแองเจโล มีชื่อเต็มว่า มิเกลันเจโล ดิ โลโอวิโก บูโอนาโรตี ซิโมนี ผลงานคือ ปีเอตา ราฟาเอล หรือรัฟฟาเอลโล ดา บูบิโน เป็นจิตรกรชาวอิตาลีที่มีอาวุโสน้อยที่สุดในบรรดาจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ผลงานคือ พระราชวังพระสันตะปาปา ลูคัส คานัส ผู้อาวุโสเป็นจิตรกรสมัยศิลปะเรอเนซองส์คนสำคัญของประเทศเยอรมนีในคริสตศตวรรษที่ 15 และ 16 ผู้มีความสำคัญในการเขียนภาพสีน้ำมัน ทำภาพพิมพ์ ภาพพิมพ์แกะไม้ และแกะสลักโลหะ ผลงานคือ การล่ากวางของฟรีดริชเดอะไวส์